ก่อนจะรับชมคลิปอ่านก่อนนะครับ คลิปนี้ไม่ได้เป็นคลิปชักชวนการลงทุนนะจ๊ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kwai Channel นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาสอนวิธีการใช้ Auto Click เกม Bombcrypto กันนะครับสำหรับวันนี้จะสอนการเข้าเกมก่อนนะครับ จะสอนแบบเบื้องต้นมากๆเลยนะ เพราะว่าผมเพิ่งหัดใช้เหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มไปด้วยกันดีกว่านะครับสำหรับตัวโปรแกรมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ ก็เดี๋ยวเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ให้เพื่อนเปิดโปรแกรม Auto Click ขึ้นมาได้เลยนะครับ ก็หลังจากที่เพื่อนเปิดโปรแกรมมานะ ก็จะเป็นหน้าต่างว่างๆแบบนี้แหละครับ ต่อไปนะครับก็ให้เพื่อนกดตรงลูกศรอันนี้ก่อนเลยนะครับ insert a for loop นะครับ หลังจากนั้นให้เพื่อนเลือกไปที่ for loop นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ infinity loop นะครับ หลังจากนั้นก็ให้เพื่อนกดโอเคได้เลยนะครับคำสั่งแรกที่เราจะเริ่มเลยนะครับ ก็คือให้เพื่อนกดที่อันนี้นะครับ Find image on screen นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนกดอันที่2นะครับ หารูปภาพแล้วก็กดคลิกนะครับ กดปุ๊บ หลังจากนั้นก็ให้เพื่อนแคปรูปภาพนะครับ เพื่อนๆสามารถขยายตรงสี่เหลี่ยมนี้ได้นะครับ โดยการกดชิปค้างแล้วก็กดลูกศรด้านซ้ายด้านขวาเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะขอกดด้านซ้ายแล้วก็กดขึ้นนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ไปแคปรูปภาพ Connect Wallet ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถปรับจอเท่าไหร่ก็ได้นะครับ แล้วให้เพื่อนแคปรูปภาพได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับให้เพื่อนเปลี่ยนระยะเวลาในการค้นหารูปภาพนะครับ จากเดิมเป็น 10 วินะครับ ผมขอเปลี่ยนเป็นเหลือ 3 วิแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมมี 2 จอนะครับ ก็กด 3 วิเลย ต่อไปนะครับ delay after step ก็คือการทำงานของขั้นตอนถัดไปนะครับ ผมขอเปลี่ยนเหลือเพียงแค่10 ms แล้วกันนะครับ กดโอเคนะครับ ก็เดี๋ยวมาลองทดสอบกันดูนะครับ ก็ให้เราดับเบิลคลิกที่คำสั่งนี้นะครับ แล้วก็กด view BMP เลยนะครับ นี่นะครับเมาส์เราก็จะเลื่อนอยู่ตรงจุดนี้นะครับ ก็เดี๋ยวขอลองเอาเป็นเครื่องคิดเลขมาปิดดูแล้วกันนะครับผมปิดด้านบนเลยนะครับ แล้วก็กดลอง view BMP นะครับ นี่นะครับมันก็จะไปกดช่องด้านล่างนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ เราแคปรูปสามารถใช้ได้นะครับ ต่อไปนะครับ หลังจากที่เราแคปรูปเสร็จแล้วนะครับ เมื่อเรากดตรง connect wallet นะครับ มันก็จะขึ้นหน้านี้นะครับ เป็นหน้าให้เราล็อกอินใช่ไหมครับ ทางด้านบนด้านล่าง นี่นะครับ ถ้าสมมุติเรากด connect wallet พร้อมกัน 2 อันนะครับ มันจะเป็นหน้าต่างนี้ขึ้นมาทับซ้อนกัน 2 อันนะครับ ซึ่งถ้าหากเราแคปรูปแค่ตรงซ้ายนี้นะครับ เราจะไม่สามารถ connect ด้านบนได้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ กดสร้างอีก1 loop แล้วกันนะครับ อันนี้กด comment เพิ่มบรรทัดมาก่อนแล้วกันนะ แล้วก็กด for loop ใหม่อีกครั้งนึงนะครับ กด infinity loop นะครับ กดโอเค ต่อไปนะครับ ก็ให้เพื่อนหารูปภาพแล้วก็คลิกเหมือนเดิมนะครับ ก็ให้เพื่อนหารูปภาพเป็นรูปภาพ request ก่อนนะครับ นี่นะครับรูปภาพแรกที่เราจะหานะครับก็คือ request นี้นะครับ ก็คือให้โปรแกรมนะครับไปค้นหาคำว่า request แล้วก็คลิก1ทีก่อนนะครับ ก็ระยะเวลาแค่3วิเหมือนกับด้านบนเลยนะครับ delay after step ก็เป็น 10 นี่นะครับก็คือให้บอทไปหาตรงนี้พอมันคลิกปุ๊บนะครับคำว่า sign ก็จะขึ้นมานะครับพอเรากด sign ปุ๊บอันบนปุ๊บอันล่างก็จะมีอันนี้ขึ้นมาแล้วก็กด sign เหมือนเดิมนะครับ ก็หลังจากที่คลิกด้านบนเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ต่อไปก็ search แล้วก็คลิกเหมือนเดิมนะครับ อันนี้จะเป็นคำว่า sign นะครับ หา3วิเหมือนกันนะครับ แล้วก็เปลี่ยนนี้เป็น 10 แต่อย่าลืมนะครับ หลังจากที่เพื่อนค้นหารูปภาพเสร็จแล้วนะครับ ถ้าเราให้มันค้นหาไปเรื่อยนะครับ มันก็จะวนลูปไปเรื่อยนะครับ เพราะว่าเราทำเป็นแบบ infinity loop นะครับ ก็ให้เพื่อนเข้ามาตรงที่คำว่า else เนี่ยนะครับ แล้วก็ใส่คำว่า exit loop นะครับ นี่นะครับ ใส่ทางด้านบนด้านล่างเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองทดสอบบอทกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวนี้ผมขอ cancel ไปก่อนแล้วกันนะครับ F5 ก่อนหนึ่งที เดี๋ยวเราลองทดสอบกันเลยดีกว่านะครับ อันนี้เราจะเห็นว่าระยะเวลามันนานใช่ไหมครับ กว่ามันจะกดอันที่2นะครับ ก็ให้เพื่อนหยุดบอทก่อนนะครับ โดยการกด Shift แล้วก็ F2 ก่อนนะครับ มันเข้าแค่จอเดียวเห็นไหมครับ ก็ refresh แป๊บนึงนะครับ ให้เพื่อนนะครับไปปรับตรงนี้นะครับ ด้านหลังเนี้ยเราจะเห็นว่าเป็น 1,000 หมดเลยนะครับ ให้เพื่อนเลือกทั้งหมดก่อนนะครับ แล้วก็กด edit delay นะครับ เหลือเพียง0ทั้งหมดเลยนะครับ ต่อไปนะครับ ให้เรามาใส่ delay เฉพาะตรงที่เป็นคำสั่งแล้วกันนะครับ อย่างเช่นอันนี้นะครับ คลิกค้นหารูปภาพก็ใส่เป็น 10 ms แล้วกันนะครับ exit loop ก็เป็น 10 ms นะครับ อันนี้เหมือนกันนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็ exit loop เป็น 10 ms นะครับ โอเค เรียบร้อย หลังจากนั้นกด play ได้เลยนะครับ นี่นะครับ บอทก็จะกด 2 อันแล้ว ต่อไปนะครับ ก็ค้นหาแล้วก็กดปึ๊บ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ 2 คำสั่งนี้นะครับ แต่อันล่างนี้จะเป็นบั๊กนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนในรอบถัดไปแล้วกันนะครับ ตอนนี้ขอใช้มือ F5 ก่อนแล้วกันนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มบอทใหม่อีกครั้งนึงนะครับ กด play ได้เลย ก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับสำหรับการ Login Bombcrypto นะครับ หลังจากเพื่อนๆทำสคริปต์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับก็ให้เพื่อนกด save ได้เลยนะครับ ก็ให้เพื่อนเขียนชื่อที่เพื่อนสามารถนำเอาไปใช้ต่อได้นะครับ เพราะว่าอันนี้ยังไม่เสร็จนะครับ อันนี้แค่ขั้นตอนแรก ก็ขอเขียนเป็น connect แล้วกันนะครับ นี่นะครับ แล้วผมก็กด save นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมขอค้างไว้แค่นี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าหากใครมีคำถามสงสัยตรงไหนแล้วเราก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะไล่ตอบทุกคอมเมนต์เองนะครับแล้วก็ถ้าหากต้องการให้ทำคลิปอะไรเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับฝากกดไลค์กดติดตามไว้หน่อยนะครับบ๊ายบาย